คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โหลครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงเนาะสบายดีบ่เนาะครับ
สบายดีอยู่ครับ
ครับก็ว่าสิโทรหาอาจารย์ แต่มื้อเช้านี่แหละครับพอดีติดธุระหลายอย่างอยู่ก็โทรมาตอนนี้อาจารย์ว่างอยู่เนาะครับเนาะ
ว่างอยู่ครับ
อืมครับผมครับแต่ ตัวเลขงวดที่แล้วนะครับ อาจารย์เว้าดังๆจักหน่อยเด้อผม อันโทรศัพท์มันอยู่ไกลกล้อง
ได้ยินบ่ครับ
ครับผมได้ได้ได้ยินอยู่ครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม ตัวเลขงวดที่แล้วนะครับ ของอาจารย์บ่บ่ได้วางเลขสูตรนะครับ
ครับ
มีมีแต่เลขนั่ง
มาตะเหล็กนัง
ครับกับบ่หลายหาง
ครับ
ครับ งวดนี้ อาจารย์สิวางเลขสูตรบ่ครับหรือจังได
ว่างเหล็กสูตรครับว่างเหล็กสูตรให้เบิ่งนำ
อ๋อวางเลขสูตรก่อนเพราะว่าเลขสูตรนี่เฮ็ดได้เลยเนาะอาจารย์ก็เลยวางแต่ เอ่อ หวยออกกับมื้อนี้วันที่สิบ
แม่นครับ
มื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะครับมื้อนี้วันที่สิบแปดอาจารย์ก็เฮ็ดสูตรเฮ็ดสูตรได้เลยนะครับ
ครับแม่น แม่นครับ
งวดที่แล้วอาจารย์บ่ได้ให้เลขสูตรนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ว่ามันสับสนมันหลายอย่าง
แม่นสับสนหลายอย่าง
ครับ
เหล็กนั่งให้
ครับ งวดนี้อาจารย์สิวางเลขสูตรก่อนนะครับ
ครับ
เลขเลขนั่งนี่ได้หรือยังครับอาจารย์ได้ได้นั่งหรือยังครับ
นั่งอยู่ครับนั่งมาขึ้นครับได้หางหนึ่งอยู่ครับ
โอ้ โอ้ได้หางหนึ่งก็สั่นก็เอา เป็นเลขสูตรของอาจารย์แล้วก็ เอาเลขนั่งนี่หางหนึ่งไปก่อนเนาะหรือจังไหนครับ
ครับ นั่นแหละเอาซับนี่ก้อนครับ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพื่อเพิ่นมักเพื่อเพิ่นไป จับลอตเตอรี่เท่าหยังสินะ
ครับผม ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะส่วนส่วนเลขนั่งนี่อาจารย์สิวางอีกเทื่อนึงบ่ครับสิสิให้มาอีกเทื่อนึงบ่
ครับสิให้มาอีกเทื่อหนึ่งครับ
ครับก็ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับเอ่อเลขนั่งของอาจารย์
ประมาณวันที่บ่เกินยี่สิบครับยี่ยี่สิบกว่ายี่
อ๋อครับ
ยี่สิบสามสี่นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ
ครับประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่นาะครับเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์สิวางเป็นเลขสูตรก่อนนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เฮ็ดได้ทั้งเลขสูตรทั้งเลขนั่งนะครับแต่งวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ฤทธิ์เพิ่นบ่ได้วางเลขสูตรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ ก็ งวดนี้เพิ่นสิให้เฮ็ดเลขสูตรให้พร้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งเลขสูตรแล้วก็เลขนั่งที่อาจารย์นั่งได้เมื่อคืนนี้
ครับ
เลขนั่งนี่มีมีมีหลายบ่ครับอาจารย์ที่ที่สิวางไปก่อนนี่
มีหางเดียวครับหางเดียวครับว่า
โอ้มีหางเดียวครับบ่หลายนะครับ พี่น้องบ่ต้องสับสนครับ เห็นอาจารย์บอกว่า มันไปตรงกับเลขสูตรของอาจารย์พร้อมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืมครับผม ครับเอาอาจารย์ ได้ตัวใดครับ เอาเลยครับ เลขสูตรที่อาจารย์คำนวณได้ครับ
อีกสูตรเนาะครับเนาะอันนี้อันนี้คำนวณสูตรล่างนะครับนี่
ล่างอย่างเดียวเลยบ่ครับ
แม่นครับคำนวณสูตรล่างไว้
บนได้ครับอาจารย์
สูตรบนไอ้ไม่ได้คำนวณครับคำนวณแต่สูตรล่างครับ
แต่ว่าถ้า เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นอยากเอาขึ้นบนจังซี่ก็
ขึ้นบน
แล้วแต่เพิ่นเนาะเพื่อเพื่อเพื่อมันไปออกบนเนาะแต่แต่อาจารย์นี่ฟันลงมา
แม่นครับแต่แต่เพิ่นครับ แต่แต่ว่าคำนวณ
มาเป็นสูตรล่างนะครับ
แม่นครับเริ่มสูตรล่างครับ
เอาครับผม ล่างอย่างเดียวเนาะ
ล่างอย่างเดียวครับ
อาจารย์ให้ผมเขียนว่าเลขสูตร
สูตรล่างครับ
เลขสูตรล่าง ครับผมมีตัวไหนนะครับอาจารย์ครับ
สูตรล่างมีหก กับเก้าครับ
อันนี้เป็นตัวเด่นบ่ครับหรือตัวตัวหลัก
แม่นครับตัวเด่นครับ
ครับ
ตัวเด่นตัวหลัก
ครับตัวหลักเนาะหกกับ หกกับอะไรก็หกกับเก้า
หกกับเก้า หกกับเก้าครับผม
ครับผม อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะครับเนาะ
ครับ
หกกับเก้า ครับเราจับจับคู่นี่ได้จังไหนครับอาจารย์
จับคู่จับคู่ได้ หนึ่งหก
จับคู่ หนึ่งได้หนึ่งหก
หนึ่งหกสองหก
สองหก ครับ
แล้วก็แปดหกครับ
แล้วก็แปดหก คือ
เก้าก็ กันครับหนึ่งเก้า
โอ้ครับผม หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หนึ่งเก้าสอง กับหนึ่งเก้ากับสองเก้า
หนึ่งเก้า สองเก้าแล้วก็แปดเก้าเนาะ
ครับ แล้วก็แปดเก้าครับ
ครับผมมีหกหางนะครับสำหรับเลขสูตร
ครับเน้น เน้นในเน้นเน้นเนื้อสองหางครับ
ตัวไหนนะครับ
เน้นหนึ่งหกกับสองเก้าครับ
หนึ่งหกนี่ผมขีดเส้นใต้เลยเนาะ หนึ่งหก
ครับกินแต่หนึ่งหกกับสองเก้า
กับสองเก้า ครับผม
ครับ
แล้วเลขเลขนั่งได้ครับที่อาจารย์ว่า มีตัวหนึ่งนะครับ
เลขนั่งเลขนั่งได้เก้าสองครับตัวเดียวครับ
เลขนั่ง อ๋อตัว ตัวมาตรงกันก็คือสองเก้านะครับเนาะ
แม่นครับ
เก้าสองก็ แต่ซ้ำบ่ท่านได้ละเลขนั่งเอา <laughs> เพราะว่ามันตรงกันกับเลข
ครับ
เลขกันนี่นะครับเดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้ เมื่ออาจารย์ปล่อยเลขนั่งอีกเทีนึง
เพราะว่าสิเพราะว่าสิแม่นครับเพราะว่าสินั่งมาขึ้นนั่งนั่งมาขึ้นถึงมาคำนวณครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าบ่บ่บ่คำนวณไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันสิไปนั่งเพื่อมัน มันสิสมองมันสิคิดน้ำเลขนะ
อ๋อครับผม
นั่งปั๊บแล้วเรามาคำนวณเบิ่งนะ
ครับ
มันเลยมาตรงกัน
อืม เลขหกกับเก้านี่เป็นตัววิ่งได้แม่นบ่ครับอาจารย์
ได้ครับเด่นล่างครับหกเก้านี่
เอา ผมที่เขียนว่าวิ่งหกกับเก้านี่แล้วเนาะ
ครับ
ครับ วิ่ง หกกับเก้าวันนี้จับคู่ก็ได้ แค่นี้เนาะครับหกหางแล้วก็เลขนั่งเก้าสองกับสองเก้ามันตัวเดียวกันนั่นแหละครับเอา
ครับผม
ก็ ถือว่ามีแค่หกหางนะครับมีแค่หกหาง
ครับครับ
เบอร์โทรอาจารย์ ผู้ใส่น้อมบัน ผมผมเพราะว่าเพิ่นขั้นเพิ่นโทรมาหาผมผมตอบว่าถือปันใดนะอยากให้โทร คุยกับอาจารย์เองเนาะเอาอาจารย์บอกผมเบอร์โทรไหมนะครับ
ครับ ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดครับ
สามศูนย์แปดเจ็ด
สามศูนย์แปดเจ็ด ครับอาจารย์ก็ยังรับดูดวง
ครับ ครับรับเบิ่งดวงเบิ่งหยังคือเก่าครับ
ครับมีมีมีเฮ็ดอีหยังนะครับถ้า เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นอยาก อยากไปเฮ็ดอยาก
ก็เบิ่งบอกวิธีแก้ดวงชะตาครับบางคนเขาเจ้า เฮ็ดบุญเฮ็ดทานบางเที่ยเฮ็ดบ่ถูกจังซี่นะครับเนาะบางเที่ยดวงชะตาคนเฮ็ดบุญแบบนี้ถึงขึ้นจังซี่นะ
ครับผม
ก็ไปที่บอกเสริมดวงกันหลายคนอยู่ครับเขาเจ้าโทรมาว่าเขาเจ้ามีโชคครับ
อืมครับ
เขาเจ้าแก้ไปแล้วเขาเจ้ามีโชคมีหยังเขาเจ้าก็โทรมาบอกมาหยังอยู่ครับก็ดีใจนำเขาเจ้าอยู่
ครับถ้าอยากคุยเรื่องตัวเลขเรื่อง เอ่อ ถามไทยถามเข้ากันกับโทรหาอาจารย์ฤทธิ์ได้เนาะครับ
ครับครับ
อ่าครับผม
แต่ว่าบ่ได้รับก็ไอ้สายบ่ว่างก็จังใดก็ขอโทษขออภัยไปนำนะ
อ๋อครับ ครับผม
เมื่อกี้เขาเจ้าก็โทรมาเขาเจ้าเล่นวิ่งเลขวิ่งเขาเจ้าว่าเอาไปวิ่งตัวละล้านมาท่านนะ
โอ้
ก็ให้เก้าเขาเจ้าตัวเดียวเหรอ
ครับคนอยู่เมืองนอกถ้าเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นหลายแล้วครับอาจารย์ตัวตัววิ่งนี่
ผมก็ว่าโอ้ดีใจนำเขาเจ้าไอ้ดอกนะสิ
สรุปแล้วตัวเลขของอาจารย์ตัวนี้เป็นเลขสูตรนะครับเน้นเป็นเลขสูตร
ครับ
เน้นเป็นเลขสูตรก็มีแค่หกหางส่วนเลขนั่งที่อาจารย์ว่ามีหางเดียวมันก็ตัวเดียวกันกับเลขสูตรนะครับ
ครับเล็งได้สุด
ก็เท่ากับว่ามื้อนี้อาจารย์ปล่อยเฉพาะเลขสูตรนั่นแหละเอา
เนี่ยครับ
เอา
ครับครับ
เอาไว้ประมาณวันที่ยี่สิบกว่ายี่สิบน้อยๆเนาะอาจารย์เนาะสิปล่อยเลขนั่งอีกเทื่อนึง
ครับผมครับ
ครับผม
ครับครับครับ
ครับอาจารย์มีอย่างสิฝากถึง เอฟ ซี บ่ครับคลิปนี้
ครับยังไงก็ ขอ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุขผู้ทุกคนครับ
อืมครับผม
ถึงหวยเลยเบอร์คือเก่าแล้วครับ
ครับผมจะ
กับทั้งช่องไอ้บ่าวอีสานทิศแก่นนั่นแหละครับทีมงานบ่าวอีสานทิศแก่นนั่นแหละ
ครับผม
ครับฝากไว้ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยสรุปเลขสามตัวนะ
ครับผมโอ้เลขนั่งสิเป็นสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ตัวบนนะ ครับเป็นเน้นไปทางคุณครับ
ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับแทน เอฟ ซี นะครับแล้วก็แอดมินก็ขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์นะครับที่ได้มาให้แนวทางในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับก็ ขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์อีกเทื่อนึงนะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ